แดนทงไห้ของแขวงเสียงขู่อวงทิวทัดงามตาทงนาป่าไม้ใหญ่กว้างน้ำใสไหลลมพัดลวงเสียงขูวเขตเมืองผ้าใส่น่าหู้เศรษฐีน่าหู้ก้อยแกะแกแกอยู่นี่อ ก่อนมีไรขอพี่มีไรเด็กชายขอเพลงเนี่ยฮะขอเพลงเนี่ยไอ้ยังขอฟังเพลงเนี่ยขอฟังเพลงเสียงสดว่ะเสียงสดเสียงสดโอ้ยจิได้เพมขึ้นกันเล็กไปทางใดมาทางใดเนาะนี่เนาะกำลังลุกขึ้นมาซิเมื่อเฮือนนี่น่าอ้อมกับเพลงหรือเปล่าขอเพลงรูมขอเพลงเอาเมื่อนี้เนาะไอคำแพงเพิ่นกะขอฮองเพลงขอฟังเพลง บาพอวิไลกัดยุ่ห้องเขาฟังตามคำข้อค่อยนะเป็นคนขี้นไพ่บได้นะเอาเป็นเพลงยังก็ได้เนาะทุกคนเนาะเด้อมันนี่นะจีจัดให้ไปตามคำข้อกันเลยขี้นบ่ได้จากน้อยเอามาฟังนากันบาพอวิไลนี่ถนัดจะเป็นเพลงนานะของอาจารย์เอนน้อยนี่พ่นเนาะจะเป็นเพลงได้ก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกระจากเฮาไปแล้วแต่ว่าบาพอวิไลกัดดาเนินกาตโตแล้วบาพอวิไลกะ ศึกษาที่ว่ามักทีิทดแมนศินลปินของอาจารย์อนันต์พลตอนนี้จะมาห้องเนาะห้องเพลงอย่างมาเอาเลยห้องเพลงฟังเพลงกันเารเพีินอ <c oughs> ออ้องเ้อสาวเมืองพาใส่ซาเอา <c oughs> <c oughs> งงงงงามถิ่นแดนใดใส่จะมาเทียบเมืองพาใสเป็นเมืองบ่ไกลบไกลแดนทงไห้ของแขวงเสียงคู่วงทิวทัดงามตาทงนาป่าไม้ใหญ่กวงน้ําใสไหลลมพัดลวงเสียงครัวเขตเมืองพาใสนะ โอ้ยซาวซาวซาวนี่นะฮู้โอยแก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 อยู่นีโ่ <c oughs> โอ้ยโอ้ย,อยนอนอยู่ทางล่างมะฮินนี่จังแม่นคักคิดฮอดตอนอยังน้อยเด้คือจะอาบน้ำอยู่ป่าดอนทรายซะก็มานอนตากแดดอยู่กลางมะฮินไปคิดมาโอยคิดฮอดตอนอดีตนะ้ยบ่มีหยัางาิเฮ็ดจิจมาคับประซางมงปุ่นเราเถิงอินกด 一莫啊，耶我的好我梦我的哪里再见？你看见我吗？我用马哟打的，阿边的快等。要和歌，姑娘。 đêm em để chỉ mua để họ no mò no mò khoa no mò sư é má cả anh nó hay để hay để họ có tiếng hay lưu mong đã đi đi lòng đi luôn à 现在我在这里，你看见我？我干什么？你会说中国，你说着的等我。我打电话给你，你不接我。哦哦呃呃、你在哪里干什么？看见我吗？ นนนีี่่หาาวก็你ชื่อให้อีลีรู้มงเชคนใจอัวดเดใจจ๋าอัวเดอไปทช่วยนาลี่ินเทียมึวะเมื่อสีกิยงมาอำยัดด้ยังยัดด้เมยอดาเรจีมนเอรเออดิงกว่า เมื่อยแล้วท่านี้ก็เนิ้นทุกคู่ทุกคน,กคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดดูท่านี้ก่อนเมื่อย